สวัสดีครับคำปอย100 เรื่องมวยไทย EP ที่ 623 คลิปนี้พบกับรวมเจ็ดน็อคเอาท์ไลอ้อน ว.ไพลินปะทะกับนักชกชาวต่างชาติพร้อมกับคนไทย มีข่าวดีมาบอก เร็วๆนี้ผมจะเปิดช่องใหม่ให้ชื่อว่า สอดรู้สอดเห็น รอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา หาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบ่นไปแบบภาษาไทย สอดแทรกและไทยอีสานเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ คู่ที่หนึ่งปะทะกับเอเมอร์สัน เบนโต เตรียมครับท่านผู้ชม อย่ากระพริบตาไม่มียกที่3มวยเราจบลงในยกนี้ ใครจะอยู่ใครจะไป เอาสิ เอาสิ เอา มีรักแฟนมวยบอกว่าคุณคำปอยหามวยน็อกน็อกน็อกกันมาดูหน่อย อันนี้จัดมาให้แล้วครับท่านผู้ชม เพิ่งต่อยไปเมื่อวันที่ 10 นี่เองแหมติติงเหลือเกินบอกว่าเอามวยเก่าๆมาชกทำไมมาดูทำไม งานนี้มาใหม่เอี่ยมเลยครับท่านผู้ชม ไลออนหัวเหน่งๆของเราเนี่ยจับขาได้ ไม่ล้มเลยตอนนี้เอา เงียงเกิลมันหลวมหรือไง ขยับเข้าหาอุ้ยสายยับโอ้โห ไม่รู้ว่า ยังไงดูไม่ทัน ทั้งสองคนก็รวบเอวเลยอ่ะโอ้ย เสียววูบเลยเมื่อกี้ ถ้าโดนเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ย โอ้ย เข้าให้ถึง ประชิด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 นี่เข้าไปแล้ว ยังไงต่อ โอ้โหเลือดกำเดาออกเหรอ ใช่ไหม ดูไม่ถนัด ไลออนเป็นไง เลือดกำเดาออกเหรอ ดูไม่ออกเพราะภาพมันเล็กอ้าวไม่เป็นไร เราเดินเข้าหาท้องเข้าไป โอ้โห ขี้กระตึกหลบไม่ทันเลยพยาธิหลบไม่ทัน ยังไง จ้วงเข้าไป มีอาการไหม ปักเข้าไป แลกเหรอแลก นี่ไง ท้อง โอ้โห เป็นอันนั้นมียั่วด้วย ไม่ยี่ละ คิ้วคิ้วโอ้โห จิบจิบเลยบอก งั้นเล่นท้องไม่ได้ คุณบอกว่าจิบจิบใช่ไหมน้ำหนักหมัดปักเข้าไป เอาท้องไปก่อน หลอกล่อไปก่อน ต่อยท้องนี่แหละ เป้าใหญ่ ยังไง ยังไงเป้าใหญ่ก่อน เล่นเป้าใหญ่ โอ้โห กะขึ้นบนซะแล้วอ๋อเล่นล่างไปก่อน แลกหมัดกับเตะ โอ้โหเสียบเข้างานนี้จุก ไอ้ขี้หักในเหมือนกันนะเราเนี่ย อ่ะยังไงขี่ล่างเข้ามาแล้วก็ โอ้โห กล้าเข้าแลกหมัดเราก็ต้องถอยดิยาวเหลือเกิน ยังไงต่ออุ้ยนุ่นเข้าไปเสียบเขาเอาดื้อๆนี่ หมัดมา วัดระยะวัดระยะไม่วัดระยะจับเชือกอย่าจับเชือกปักเข้าไปบ้องหูที่หนึ่งนั่นน่ะมีลูกหลอกด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้โอ้โหศอก มีลูกยั่วด้วยลูกยั่วด้วยเอาสิ ยังไงต่อเตะตัดล่างไปก่อนปักเข้าไป ยั่วดีนักยั่วดีนักหมัดเดียวล้มลงปองงองเฮ้อเป๊ะเป๊ะเป๊ะ ยังไงอาศัยเชือกแล้วพิงแขนยกขึ้นหน่อยยกขึ้นกรรมการเรียบร้อยโรงเรียนไลออน ยั่วดีนัก โอ้โหสะใจซาดิสเขาบอกว่างั้น <laughs> นุ่นเดอะฮักออกลิฟต์แล้วเห็นไหมครับท่านผู้ชม แหม CEO ไทยไฟท์ นพพรวาทิน โอ้โห มากราบคารวะ ลูกพี่ซะหน่อยยังไงหมัดนี้ไง ยังไม่ใช่ ยังก่อนนี่หมัดนี้นี่เองปุ้งเดียวหลับจอด สนิทนี่โอ้โห ปุ้งเดียวเป็นยังไงยั่วดีนักใช่ไหม ยั่วดีนัก ยังโน้ยหลายมุมเหลือเกินกล้องหลายตัว คู่ที่สองอบอนฟาดเมราซารัน เหนื่อยแทนเอ้ายกที่สามอย่ากระพริบตาไม่มียกสี่อยู่แล้วแล้วก็น็อกยกนี้ด้วยมั้งนี่เอาละ ยกที่สามครับกรรมการสับมือชกอาจารย์ภูกิจปรามประยูน เหาะเข้ามาหาอุ้ยออกขวาก่อนออกซ้ายอีกทีกดหัวเข้าไปขี้โพ่เข้าไปอีกหมัดขวาซ้ายขวาซ้ายอัดเข้าไปโอ้กลับไม่หายใจ หายใจทั้งเหงือกหายใจทั้งเหงือกเหรอ อ้าปากหมอแล้วจมูกไม่มีสิทธิ์ที่จะหายใจ เพราะว่าเลือดกำเดาออกเยอะ ต้องหายใจทางปากว่ายังไง เมราซารันอบอนฟาดเมราซารันโอ้ อัดเข้าไปโอ้กิ่งโคโลไปเลย ไลออนวอไพลิน สีเสื้อใหม่เป็นยังไงฉลองชัยได้ไหมเป็นไฟที่สี่ของ เขาแหละในไทยไฟน็อกมาตลอดโอ้ ปักเข้าไปเมียเอเลส คุกเข่า <laughs> ชักจะลุกขึ้นช้าแล้วล่ะครับหนักก้นหนักตูดไปแล้วเอาเป็นยังไง ยังโอ้โหหายใจทางปากอะครับพี่น้อง หมดกันทั้งคู่แหละแต่อยู่ด้วยใจเท่านั้น เป็นยังไงสูงกำดำขาวไม่ว่ากันเล็กสั้นขยันซอยยาวใหญ่แต่ไร้ผลเอาสิ เอา ไม่ออกจากมุมดึงอาจารย์ภูกิจดึงออกมา จะขอเวลาพักเหรอเอ้ยโดนนะปังเขาขี้โพนี่ลูกซ่วง ขี้โพกแปลวเองนะ ที่ท้องน้อยนั่นแหละ กระซิบบอกว่าอะไร กูเมื่อยเราได้ว่าจันนะ เฮ้ยออกมาสิ นู่นโอ้โห มี เทคนิคเยอะเลยอ่ะคลายฟันยางแต่เมื่อไหร่เนี่ย ครับพี่น้อง คลายตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ใช้ได้ใช้ได้ลูกเอ้าพี่เลี้ยงผิดกฎกติกาห้ามให้น้ำ โอ้ยดอก ครับพี่น้อง อย่าว่ากันนะมันขำ เอา อย่ากระพริบตาอีกไม่กี่วินาทีปักเข้าไปปักเข้าไปไปไหนไปไหนเปี้ยงเข้าไปอีก ทำไมอึดแต่ นับ งานนี้ต้องนับแล้ว ไม่อึดได้ไงกินแรดมาหมด8 ตัว 9 ตัวแล้ว นะ ไปเรียกข้อมูลก่อนนับต่อ หา มองหาพี่เลี้ยง ลืมอะไรอีกอ่ะ เอา ต่อไอ้ยังจะเท้าสะเอวอยู่เหรอเก๊กหล่อแล้วเก๊กหล่อแล้ว เมเพชรเล็ด ยุติการชกกับพี่น้อง นับกี่ครั้งแล้วเนี่ย ถ้า3 ครั้งก็ชนะTKO ไป โอ้ยเลยไม่รู้ว่านับกี่ครั้งครับลุ้นสมันเหลือเกินเนาะ นี่ก็เหนื่อยนี่ก็หมดเหมือนกันอยู่ด้วยใจจริงๆครับโอ้โหท่านผู้ชมดูที่ ยกนิ้วให้เลย นายแน่มากพะนะ เอาพิธีกรบนเวทีของเราว่ายังไงคุณเดี่ยวคุณเป๊ก โอ้ยเหนื่อยแทน เอา slow motion นี่นึกว่าคุณเดี่ยวคุณเป๊ก เอาจัดไป slow ก็ slow ตามติดคิดตัง ไม่โดนศอกก้านคอปักเข้าไปดอกนี้ทำไมอึดจัง อึดเหรอเอาอีกหมัดหนึ่งอาจารย์ภูกิจหนีหนีหนี เดี๋ยวโดน โอ้ปิวตามหมัดในตัวใหญ่ๆปักเข้าไป183กับ175เป็นยังไง โอ้โหอยู่ได้ยังไงเนี่ย หมัดไม่มีนวมอ่ะปักเข้าไป ท้ายทอยปักเข้าไปปักคางโอ้ลอยแล้วลอยแล้วไปแล้ว ตาลอย โอ้ถ้าไม่มีเชือกเนี่ย หน้าฟุบกับเวทีแน่นอนเอา ปักเข้าไปโอ้ยสาวยุ่งสาวใหญ่แล้ว ซอยข่อยแน่ซอยข่อยแน่กรรมการ คู่ที่3อาบูฟาเซล กูดดาร์ครับพ่อแม่พี่น้องเอาเด้งจักน้อยกันนะเดือหักเข้าเอายากระพริบตาได้บัดนี้ครับพ่อแม่พี่น้องบ่มียก3เด้ ว่าจังได๋มีอยู่ล่ะเอาบ่กระพริบตากับบ่กระพริบตัวคุณคำปอย เอายากระพริบตาอย่าเพิ่งไปล้างถ้วยล้างจานอย่าไปล้างขวดนมอย่าเข้าห้องน้ำโอ้ เบิ่งยกนี่กันจักกะหน่อยเอาแงะแงะแงะเข้ามาสวกตากันเท่านั้นมือน่ะ พูดอ่ะเงาบ่เงาบ่เอาขี้โพนี่ละว่าสั้นว่าพูด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พูดเลยไหม <laughs> ปันปืนกลเฮ้ยเป็นยังไงวะเนี่ยไฟดับอีกแล้วครับ เอายัง โอ้ยบาดนี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าท่าน จอคอมพิวเตอร์ผมดับแม่ว่างหันแม่วูบไปนึง เอาบ่ว่ากัน นับไปอาจารย์โอ้ยบาดเนี่ยฮะ ไม่ยัง คือรูปท้องเงยๆหรอ โดนท้องสันตัว พูดอ่ะ เปิดหำกันได้อย่าได้อย่าได้ ผู้สาวเบิ่งอยู่ข้างล่างอยู่ พูดอ่ะเดินหักพูดอ่ะเบ่งกล้ามพูดแล้ว โอ้ย เบิ่งข้างหลังกับปันหน่อยน้องโอเนาะครับเนาะโอ้ยคือยางกับเพียกอะ เตะไปโดนเขาสั่นแล้วเอาเบิ่งสโลว์เบิ่งดูปักมองไหนยังบ่ทันพ่อมองเอา มองนี้เองบัดนี้ โอ้ยดูกอ่อนแล้ว ขี่เพียหักในของตัวบัดนี้พูดอ่ะ ถุยไปเลยเอาไหมก็น่าท่านปักเข้าไปนี่โอ้ยกองอายะบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง ขันกองอ้วนโยสันตัวอ้วนโยฮืออายะนั่นล่ะ ข้าอ้อนเหาะมันก็น้อยโพดนี่อื้อเยอะอายะนั่นน่ะมันใหญ่ ภาษาอีสานเนาะครับเนาะ คำว่ากองนี่กองคลอแคแลพวกนี้ขันมันน้อย นี่กองบักใหญ่ไหมตัวบักใหญ่เนาะ โอ้ยเด้อหักคนแล้ว คู่ที่4โมฮัมหมัดคาลิมิชาเอายกที่2ครับพี่น้องยกนี้อย่ากระพริบตาจริงๆ ไม่ได้โกหก คำปอยไม่ใช่เพื่อนนะจะมาโกหกกันง่าย <laughs> ขยับมาหาไปอีกแล้วโมฮัมหมัดอ้าวไม่เป็นไรสืบเท้าก็หาดิไลออนเย็บซ้ายขวาเย็บซ้ายขวาแฟมิลี่เมวยไทยโอ้โหกระซ้ำไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขอโทษขออภัยกัน ลูกตามน้ำเขาเรียกว่าตามน้ำอาจารย์บอกว่าไม่เอานะทีหลังไม่เอานะลูกอย่างนี้ อ่ะขอโทษนะธรรมดา มีน้ำใจนักกีฬาขยับเข้าหาไม่วัดระยะและเตะซ้ายเตะขวาเข้าไปทีหนึ่ง <laughs> โอ้โหสวยงามมากครับลูกนี้ต่างคนก็โดนถีบจังหวะสองครับเหมือนกัน โอ้โห สวยงามมาก ถีบขวามาก็เตะซ้ายไปเตะขวาสิ <laughs> คำป้อย <laughs> จะออกมวยซ้ายอยู่เรื่อยเลย นี่คือมวยขวากาดซ้ายออกไงฮะอ้าว เตะล่างเตะโอ้โหขยาดขยงขยงยังไงไม่รู้ โยนเข้ามาจากนุ่นอิหร่านไม่เป็นไร เดินเข้าหาดูข้างหลังก็คล้ายๆน้องโอนะเนี่ยเนาะคล้ายๆเลยอ่ะหัวไหล่แผ่แม่เบี้ยเหมือนงูเห่าอ่ะ แผ่เบี้ยเบี้ยเหมือนงูจงอางอะไรอย่างนี้คิงคอบบ้าโอ้โห เดอะฮักเดอะฮัก เดอะฮักก็ถ้าทาตัวสีเขียวหน่อยนะฮะกล้ามเป็นมัดๆอย่างนี้ ก็จะหายากระพริบตา ยกสองแล้วยังเตะล่างก่อน เตะล่างรอก่อน เป็นยังไงตัดขาล่างไปอีกที่ล่างโอ้โห ขยับเข้าโอ้โห ปักเข้าไป เก็บแล้วนั่นน่ะเก็บแล้วเนี่ยไม่อยากเดินแล้วเนี่ยเดินไม่ได้ <laughs> โอ้โหศอกกลับ หมัดวีฮะ นึกว่าไม่ลุกขึ้นแล้ว นอนแองแม่งดู เตะให้พะวงข้างล่างก่อน ตัดล่างก่อนตัดล่าง ปักเข้าไปปักเข้าไป ยังขยับเข้าหาโต้ตอบอยู่ เถียงตลอดอยู่เหมือนกันถูกไม่ถูกไม่ว่าเถียงไว้ก่อน ปักปักล่าง ไม่เห็นครับ อันนี้คือตากล้องเขาก็นึกว่าจะเตะขา <laughs> ที่ไหนได้ หมัดขึ้นข้างบน เขาไม่ใช่หลอกนักมวยอย่างเดียวนะกล้องก็ยังหลอกเอง โอ้โหเป็นอันว่าเรียบร้อยโรงเรียนของเดอะฮักของเรานะครับ โอ้โห จะอยู่เหรอเห็นแล้วภาพบนเห็นแล้วเตะล่างสลับบนน่ะ เห็นไหม อัดเข้าไปนั่นเห็นไหม จะอยู่แล้วอย่างเงี้ยหมัดง้างมาจากนนทบุรีนู่น มาถึงบางกระเจ้านี่บางกระเจ้าอยู่สมุทรปราการนี่ครับท่านพี่น้อง เตะขาพะวงก่อน แล้วยังไงต่อ เตะให้พะวงไง แล้วก็ขึ้นบน พ่อต่อยท้องน้องต่อยปากเนี่ยแหละเขาเรียก สุดสวยโน่นโน่นท่าอะไรก็ว่ากันไป <laughs>
คู่ที่ 5 แดเนียล เคอร์ มาดูประวัติคร่าวๆของคู่แรก ดาเนียล เคอร์ นักชกชาวนิวซีแลนด์อายุ 38 ปี น้ำหนัก 78 กิโลกรัม สูง 182 เซนติเมตร ชกมา 141 ครั้ง ชนะ 84 แพ้ 51 เสมอ 6 6 6 6 6 ส่วนไลออนแฟมิลี่มวยไทยหรือเดอะฮักอายุ 25 ปี น้ำหนัก 78 กิโลกรัมเท่ากันสูง 175 เซนติเมตร ชกมา 117 ครั้ง ชนะ 77 แพ้ 35 เสมอ 5 โอ้โห ไหวครูนั่นแน่มีสะบัดหน้าไปมองคู่ต่อสู้ ยังไงหาไม่เจออยู่คนละมุม <laughs> ไม่ว่ากัน ด้วยความสวยงามอ่อนช้อย มีร่างกายแหมเป็นมัดมัด ฉายาเขาเดอะฮักละ แต่วันนี้ไม่ได้ทาตัวเขียวมานะเนี่ย ตอนนั้นยังต่อยอยู่เรียกว่าไทยไฟท์ลีกอยู่นะก็ใช้สีเสื้อว่า Family มวยไทยเอ้า อาจารย์เสมาทิพย์คีรีเรียกนักมวยทั้งคู่เข้ากลางเวทีตกลงกติกาโน่นนี่นั่น แม่ตอนนี้ก็บอกว่า อย่างมวยฝรั่งหรือดาเนียลหรือแดเนียลนี่ก็ ถือว่าโชคโชนนะในการชกในการต่อยตั้ง141 ครั้งเนี่ยโอ้โหไม่เบา นะส่วนนักชกไทยของเราอยู่ที่117 ครั้งเท่านั้นเองก็ถือว่า อาวุโสตามอายุ38 ปีกับ25 แตกต่างกันกี่ปี12 13 ปีนู่นแหละอ้าวเด้งเชือกไปที่หนึ่งอาจารย์เสมาทิพย์คีรีสับมือชกยกแรกแหกหมานอย่ากระพริบตาครับพี่น้อง บอกแล้วว่ามวยคู่นี้ ไปเร็วมาเร็วเคมเร็วมาสิมาสิ แม่เห็น หมัดยังอยู่นั่นนั่นอุ้ย ธรรมดาซะที่ไหนฝรั่งนี่ดูสิหุ่นนี่ดูตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่กว่า ดูเหมือนตัวใหญ่กว่าโครงสร้างของฝรั่งนี่เขากินอะไรมานะ เอาอุ้ยกางเกงดำนะครับไลออน ส่วนเคอร์หรือ ดานิเอลเคอร์นี่ก็กางเกงขาว แม่สูง180กว่า182เอาเซ่กับ175ยังไงแยกเอ้ยเอ้ยเลือดเกิดอะไรขึ้น โดนอะไรมองไม่ทัน มีสโลให้ดูไหมเนี่ย อุ้ย ตรงขมับเลือดกำเดาอาจารย์เจรศักดิ์ปุพาชาติมาดูแผล ทำไมเลือดกำเดามันมา ตรงขมับพอดีเลยนะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นมองไม่ทัน คุณคำปอยมองอะไรอยู่ไม่เห็นเขาตีศอกหรืออะไรเนี่ยอะ สับศอกหรืออะไรก็ไม่รู้อย่ากระพริบตาครับพี่น้องมวยคู่นี้จะไม่มียกสองเอายกเดียวพอผมจั่วหน้าปกไว้แล้วอ่ะสามคู่ก็สามยกเลยคู่ละยกเท่านั้นเอง ขยับก็หาแล้วไลออนอ้าวเคอว่าไงเตะสควาไปก่อนเอายังไงเสียบไหม ยังล็อกไว้ก่อนแยกกันยังวะ สับมือชกต่อ อย่ากระพริบตาครับพี่น้อง ยังไงโอ้โห โอ้โหหงายพระว่าบึ๊บเลยโอ้โห <laughs> ดีใจมาก ถ้าดีใจเหมือนคิงคองอ่ะทุบอกตัวเองอ่ะ ตอนต่อยไม่เท่าไหร่แล้วจะเก็บตัวตอนทุบอกนี่แหละเอ้า ยังไง จะไปขอโทษขออภัยนี่แหละวัฒนธรรมมวยไทยมีศิลปะการต่อสู้แห่งเดียวอย่างเดียวในโลกครับ
คู่ที่ 6 ชาฮิน ฮอสไซซาเด
เป็นยังไงอ้าวขึ้นมาแล้วเขาละ ไลออน แฟมิลี่มวยไทย ตอนนั้นยังไม่เข้าสู่ไทยไฟใหญ่เนาะยังอยู่ไทยไฟเหลียงอ้าวอาจารย์ยงยุทธอภัยโสกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีเพียงผู้เดียว ไม่มีใครมาแย่งด้วย ถอดเสื้อกล้ามนี่บึก ถ้าเป็นนกเนี่ยโหเนื้อเยอะนะเนี่ยลาบเนี่ย <laughs> ลาบเนื้อเยอะ ตรวจโน่นนี่นั่น ยังไงกางเกงมันหลวมมากไปกำหำที่หนึ่งไปซะ <laughs> เอา เนี่ยตรวจไปเรียบร้อยแล้วเอาต่อไป มาดูคู่ที่สอง ชาฮินฮอสไซซาเดนักชกชาวอิหร่านอายุ 30 ปีน้ำหนัก 77 กิโลกรัมสูง 183 เซนติเมตรชกมา 23 ครั้งชนะ 20 แพ้ 3 เสมอ 0 ส่วนไลออนแฟมิลี่มวยไทยหรือเดอะฮักอายุ 25 ปีน้ำหนัก 77 กิโลกรัมสูง 175 เซนติเมตรชกมา 117 ครั้งชนะ 77 แพ้ 35 เสมอ 5 เอาทำไมสถิติมันเท่ากับคู่แรกแสดงว่าเขาให้มาผิดเราก็อ่านไปตามนั้นเลยเนาะ อ่านให้ผิดเราก็ว่ากันไปตามผิด <laughs> อาจารย์ยงยุทธอภัยโสเรียกนักมวยทั้งคู่เข้าสู่ มุมเพื่อถอดมงคลบริกรรมคาถาโน่นนี่นั่น ยังไงคาถาอะไรดีมาลองปองแปงสระนอกกองแกงมาน้องมาแนงมับนั่นแล้ว เอามุสลิมหรือแขกเขาจะอธิษฐานว่าอย่างไรเหมือนกันไหมเด้งเชือกไปที่หนึ่ง กล้องเกลิ้งให้หลบหลบ วัสยูนาหลายวัสยูนาผีกระปัดสุดไออร่อยด้วยอร่อยดีอร่อยดี คาถาของเราของเขา เอาอาจารย์ยงยุทธอภัยโสกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีสับมือชกกางเกงดำไลออนครับพี่น้อง ยังไง ชาฮินโอ้โห ยาวกว่าสูง183เอาสิเอาสิโอ้โหสูงยาวเหรอเขาดีเหรอ เอาสิอย่ากระพริบตาครับพี่น้อง ไม่มียกสองผมจวบหน้าปกไว้แล้วโอ้โหหักเหลี่ยมดอกนี้ สับมือชกต่อขยับเข้าหาซะแล้ว ชาหินโอ้โห ขวายาวๆ วัดระยะซ้ายขวาตรงเข้ามาพี่ต่อยท้องน้องต่อยหน้าแล้วเอาถีบยังไง ยังแยกกันยังวะ สับมือชกต่อ โอ้ยยัง โอ้ยหมัดนี้ ถากหัวโอ้ยอย่า บอกแล้วบอกว่าอย่ากระพริบตา โอ้โหขวาตรงๆเมื่อกี้หงายท้องผึ่งเลยยังไง นอกยังลุกขึ้นอยู่เอาเซ่แล้วเรียบร้อย โอ้โหอาจารย์จิรศักดิ์บุพชาติขึ้นมาอีกเหมือนเคยโอ้โหดูท่าดีใจสิครับท่านผู้ชม <laughs> ยังโอ้ยโอ้ยระวังเตะกรรมการ ยังไงโดนกรรมการนะระวังกล้องเกลิ้งเขาด้วยเอามีภาพรีเพลย์ให้ดู ซ้ายขวาไม่ออกรอจังหวะสองโอ้โหมีสองขยักอ่ะ ดอกแรกคือมันจะไม่ถึงไงนี่ไงไม่ถึงก็ต่อยใหม่ก็ได้ <laughs> คือเข้าอยู่ระยะที่ยังไม่ได้โฟกัสอ่ะขยับเข้าหาเลยอ่ะโอ้โหหมัดเดียวอ่ะครับพี่น้อง ก็เล่นกล้ามกันซะอย่างนี้แหละ ออกหมัดแต่ละทีนี่โอ้ยเอ้ยเชือก เรียบร้อยตามระเบียบโอ้โหท่าเต้นดีใจเขา แหม สุดยอดไปเลย มีเอากระโดดเตะสองแข้งกรรมการถอย <laughs> เสียวกรรมการ โอ้ เอามีสโลอีกเหรออ๋อ คุณเดียวคุณเป๊กเป็นหน้าที่ของคุณ
ประกาศผลอย่างเป็นทางการกันครับ
We have three fights remaining here
ถึงเวลาประกาศผลอย่างเป็นทางการนะครับ
Thai fight.
The winner is อ้าวขอเสียงดังๆนะผู้ชนะ Lion Family มวยไทย
ยินดีกับผู้ชนะครับเป็นกำลังใจกับผู้ที่พ่ายไปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีการมอบเข็มขัดนะครับกันหลังจากโฆษณา
ใช่ครับผม
นะครับตอนนี้เราพักโฆษณาสักครู่นะครับทุกคนครับเดี๋ยวกลับมาลุยกันต่อครับ
เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
และคู่สุดท้ายคู่ที่ 7 บุญเพ็งหลวงสุวรรณนักชกชาวไทยเช่นกันอายุ 26 ปี น้ำหนัก 77 กิโลกรัมสูง 176 เซนติเมตรชกมา 78 ครั้งชนะ 60 แพ้ 18 เสมอ 0 ส่วนไลออนแฟมิลี่มวยไทยตอนนั้นอายุ 25 ปี น้ำหนัก 77 กิโลกรัมสูง 175 เซนติเมตรชกมา 116 ครั้งชนะ 76 แพ้ 35 เสมอ 5 โอ้โหขอสบู่หน่อยขอสบู่หน่อย เล่นอาบน้ำกันเลยเหรอน้ำมนต์หรือเปล่า พุทโธนะโมสังโฆ ยางกันฟันเข้าไป สระนอกกองแกงมาน้องมาแนงมาเหมือนเดิมคาถานี้หากินอย่างนี้แหละคำปอย <laughs> เอามาหลังจากชกกับชาวต่างชาติมาก็ดูคนไทยด้วยกันจะเป็นอย่างไร ซึ่งอายุนั้นก็ยังไม่ห่างกันมากนัก เท่าไรดี ไปไหนไปไหน คู่ที่3แล้วครับพี่น้อง26กับ25ปีโอ้โหอย่ากระพริบตา บุญเพ็งกางเกงขาวไลออนกางเกงดำคนไทยด้วยกัน เมื่อนี้กันไม่พ้นในไทย ไฟลีกเอ๊ะมันยังไงคุณคำปอย ดูกล้ามของแต่ละคนจะแตกต่างกันไปโอ้โหเกิดอะไรขึ้น โอ้โห นี่ซิกแพคต้องถ้าอยากจะดูซิกแพคก็ดูที่ไลออน ถ้าอยากจะดู one pack ก็ดูที่บุญเพ็ง <laughs> one pack กับซิกแพคเอาจับขาได้โอ้โหยังไงศอกไหม tattoo เนี่ยเต็มหน้าอก ก็ดูก็แล้วกันบุญเพ็งคนมีศักดิ์ศรีครับพี่น้องแต่ไลออนเป็นคนไม่มีศักดิ์ศรี สักแค่ขาวดำเพราะว่าสียังไม่ได้สัก <laughs> เหมือนลายนี้ยังไม่สักนะครับปัจจุบันนี้ลงสีครบหมดเรียบร้อยแล้วโอ้โหซ้ายขวาซ้ายขวาบ้องหูไปกรรมการยังไงอาจารย์ภูกิจรับทันนับต่อ เอาสิเอาสิ นับไปแล้วครับพี่น้องอย่ากระพริบตา รอดไม่รอดเอาสับมือชกยกแรกเท่านั้นเองขยับเข้าหาไลออนวัดระยะวัดระยะปักปักเข้าไปบ้องหูไปอีกยังไง ไม่นับแล้วเหรอ โอ้โห เรียบร้อยโรงเรียนไลออน แม่เจ็บปวดรวดร้าว อาจารย์จิรศักดิ์ขึ้นมายัง พิธีกรบนเวที ยังไงประกาศเข้าไป โชว์พลัง สุดยอดเพราะว่าเพราะกายอย่างนี้นะครับนะได้เปรียบ แค่เห็นรูปร่างคู่ต่อสู้เอ้า ลืมคารวะ 26 ปีกับ25 ปี อาจารย์จิรศักดิ์บุภาชาติยังคงเหมือนเดิม ของไทยไฟท์ก็ตั้งแต่โน่นถึงปัจจุบันท่านก็ยังอยู่ โอ้โห กระเด็นไป300 เมตรยังไงต่อ ปักปักปักวัดระยะปักปักเข้าขี้โพ่แล้วก็ป้องโอ้โห กาม กรรมการรองรับหัวแทบไม่ทันน่ะ ไหนไหนวัดระยะก่อนวัดระยะวัดระยะปักปักนี่ต่อยท้องแล้วต่อยหน้า พี่ต่อยท้องก็พี่ก็ต่อยน้องต่อยท้องสิ พี่รับไม่ทันปักนี่ปักนี่ โอ้โห จะเหลืออะไร ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ